หากคุณเล่นเกม multiplayer นะครับ แน่นอนว่าคุณก็มีโอกาสที่จะเจอทั้งผู้เล่นที่ดีกับผู้เล่น toxic นะครับ รวมไปถึงผู้เล่นที่ใช้โปรแกรมโกงช่วยเล่น นี่จึงเป็นเหตุให้ทีมพัฒนาเกมให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ครับ แต่ในบางครั้งการตัดสินใจลงโทษผู้เล่นหรือแบนมันก็ไร้เหตุผลเหลือเกินนะครับ แบนมั่วซั่วจนเพี้ยนไปเลยก็มี วันนี้เราจะมาคุยเรื่องนี้กันครับ Club Penguin ครับ เป็นเกม เอ็ม เอ็ม โอ ของดิสนีย์ที่เปิดให้เล่นฟรีบนอินเทอร์เน็ต ตัวเกมนะฮะ อยู่ในช่วงยุคที่ไฮไฟรุ่งโรจน์แบบสุดๆเลยครับ ผู้เล่นจะได้รับบทเป็นเพนกวิน ตัวเกมมีกิจกรรมออนไลน์ต่างๆ ให้เราทำมากมาย มันคือเกม roleplay ของยุคนั้นเลยฮะ ดังไม่ดังคิดดูนะครับ มีผู้เล่นที่ลงทะเบียนเล่นเกมนี้มากกว่า สองร้อย ล้านบัญชีครับ แต่ด้วยยุคสมัยที่เริ่มเปลี่ยนนะฮะ การมาถึงของสมาร์ทโฟนที่สามารถเล่นเกมมือถือได้ทำให้ความนิยมของ Club Penguin ลดลงอย่างมากครับ รวมไปถึงแพลตฟอร์มดั้งเดิมของตัวเกมที่ให้บริการทางเว็บไซต์ก็ล้าหลังครับ ยากที่จะพัฒนาต่อยอดส่งผลให้ดิสนีย์ตัดสินใจปิดบริการเกมนี้ เนื่องจาก Club Penguin นะฮะ เป็นเกมที่มีเด็กเล่นเยอะมากในยุคนั้นทำให้ผู้พัฒนาต้องออกฟีเจอร์ป้องกันการใช้คำหยาบคาย หากคุณพิมพ์คำหยาบสักคำแม้แต่นิดเดียว คุณจะถูกแบนในทันทีฮะ มันก็เป็นมาตรการป้องกันที่ถือว่าเด็ดขาดเลยทีเดียวนะ ถ้าเกมออนไลน์หลาย ๆ เกมในยุคนี้ให้ความสำคัญเหมือนกับที่ผู้พัฒนาเกม Club Penguin ทำอยู่นะ ผมเชื่อว่าสังคมเกมออนไลน์ในปัจจุบันน่าจะดีกว่านี้แน่นอนครับ กลับมาเรื่องของเราต่อนะฮะ พอดิสนีย์เขาประกาศปิดตัวเกมนี้ แฟนเกมหลาย ๆ คนจึงตัดสินใจที่จะหาเรื่องให้ตัวเองโดนแบนจากเกมนี้ให้ไวที่สุดครับ มีผู้เล่นจำนวนมากที่แห่กันมาถล่มพิมพ์คำหยาบอย่างไม่หยุดหย่อน สร้างความรำคาญให้กับทีมหลังบ้านของเกมอย่างมาก ถึงกับมีการแข่งทำสถิติเลยนะฮะว่าใครจะโดนแบนไวที่สุดในเกม
Let's go! Yes!
มันก็แปลกดีนะ คนส่วนใหญ่ไม่มีใครอยากให้ ไอ ดี ของตัวเองถูกแบนหรอกครับ แต่สำหรับ Club Penguin เนี่ย มันคือข้อยกเว้นครับ For Honor เป็นเกม Action Multiplayer สุดมัน มุมมองบุคคลที่ สาม ส่งตรงจากค่าย Ubisoft จุดเด่นของเกมนี้ไม่ได้มีดีแค่แอคชั่นอย่างเดียว มันยังผสมส่วนที่เป็นการวางกลยุทธ์เข้าไปอีกด้วย ไหนจะเนื้อเรื่องในเกมที่อิงตามประวัติศาสตร์จริง ผู้เล่นสามารถเลือกเล่นได้ถึง สาม เผ่าพันธุ์ ได้แก่อัศวิน ไวกิ้ง และซามูไร แม้ For Honor จะเป็นที่ชื่นชอบของแฟนเกมจำนวนไม่น้อย แต่ในช่วงแรกที่เกมเปิดตัวนะครับ ก็มีคนจำนวนไม่น้อยเช่นกัน ที่ไม่ชอบการแบนมั่วซั่วของเกมฮะ อ่ะด้วยความที่มันเป็นเกมออนไลน์ มันก็ต้องมีไอ้พวกกากบางคนนะฮะ ที่ไม่มีปัญญาเล่นเอง ต้องหาวิธีโกงคนอื่นเพื่อให้ได้ชัยชนะ ค่าย Ubisoft เขาเลยได้ใส่โปรแกรมที่ตรวจจับหาคนโกงเอาไว้กับตัวเกมฮะ เพื่อเล่นงานไอ้คนพวกนี้ ซึ่งการใส่โปรแกรมจับคนโกงเนี่ย ค่ายเขาเคยใช้ไปแล้วตอนทำเกม Assassin's Creed Unity แต่กับเกม For Honor โปรแกรมมันดันเอ๋อครับ แบนมั่วไปหมด บางคนไม่ได้โกงยังโดนแบนแบบ งงๆ จนค่ายต้องรีบออก patch มาแก้ไขอยู่หลายรอบเลยครับ ถึงมันจะเสถียรขึ้นแล้วก็หยุดแบนมั่วไปบ้างแล้ว แต่กว่าจะดีขึ้นนะครับ ตัวเกมมันก็ได้เสียผู้เล่นดีๆ ที่โดนแบนแบบไม่รู้อีโหน่อีเหน่ไปเยอะเลยครับ จี ที เอ Online ครับ เป็นเกมส่วนเสริมที่เล่นออนไลน์ของ จี ที เอ V โดยมีฉากอยู่ในรัฐสมมุติที่ชื่อ San Andreas ผู้เล่นสามารถสำรวจโลกเปิดและทำกิจกรรมต่างๆ ทั้งแบบร่วมมือกับคนอื่น หรือ challenge การแข่งขันที่มีให้ทำมากมาย ซึ่งใน จี ที เอ Online เนี่ยจะมี content creator คนหนึ่งที่มีชื่อว่า The Seven Taco ครับ เขามีชื่อเสียงจากการทำคลิปไล่ปราบคนที่เรื้อนในเกมนี้ฮะ ในวันหนึ่งขณะที่พี่ทาโคเนี่ยกำลังเตรียมตัวสำหรับทำคอนเทนต์ครับ โชคร้ายที่วันนั้นได้มีผู้เล่นคนหนึ่งครับ ใช้โปรแกรมโกง สังหารผู้เล่นคนอื่นในเกมด้วยการ บุ้ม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 ตายห่ากันยกเซิร์ฟเลยครับ ที่แย่ไปกว่านั้น ไอ้ผู้เล่นที่โกง ดันใช้ชื่อ The Seven Taco ฮะ แบบเดียวกันกับ creator ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์คนนั้น แทนที่ Rockstar จะแบนไอ้คนโกงคนนี้นะฮะ พวกเขากลับแบน The Seven Taco ตัวจริงครับ แล้วอ้างว่ามึงนี่แหละตัวการที่จุดระเบิดคนทั้งเซิร์ฟ ทั้งที่ตัวจริงเนี่ยไม่รู้เรื่องเหี้ยอะไรเลยครับ นี่ก็เป็นหนึ่งในการตัดสินใจแบนผู้เล่นที่แย่ที่สุดจาก Rockstar ครับ หากคุณคิดว่าการแบนของค่ายนี้ what the fuck แล้วนะฮะ ค่ายต่อไปหนักกว่าอีกครับ กับ Epic Games ย้อนไปตอนปี สองพันสิบหก มูฮัมหมัดซากีคาน ศาสตราจารย์จากมหาวิทยาลัยในรัฐฟลอริดาครับ ต้องการที่จะสมัคร ไอ ดี เพื่อทดสอบ beta เกมที่ชื่อ Paragon ของ Epic Games แต่เมื่อเขาพยายามสร้าง ไอ ดี ก็ถูก Epic Games แบนและบล็อกแบบถาวรเลยครับ สาเหตุที่แบนก็มาจากชื่อของศาสตราจารย์นะครับ ดันไปคล้ายกับผู้ก่อการร้าย ซึ่งเป็นลักษณะชื่อที่ Epic Games ไม่อนุมัติให้ใช้ เรื่องที่ไม่อนุญาตให้ใช้ชื่อเนี่ยพอเข้าใจได้ แต่ทำไมถึงกับต้องบล็อกเขาเลยล่ะฮะ มูฮัมหมัดเนี่ยแกยังคิดด้วยซ้ำนะครับว่าเฮ้ยกูโดนแฮ็กหรือเปล่าวะ หลังจากเรื่องนี้ดราม่าขึ้นนะครับ ช่อง เอ็น บี ซี ก็เอาไปตีข่าวใหญ่เลยฮะว่า Epic Games แม่งแอนตี้คนมุสลิม วิดีโอเกมควรเป็นสื่อบันเทิงที่ผู้เล่นรู้สึกสบายใจตอนเล่นมัน ถ้าเรื่องนี้เกิดขึ้นกับเด็กๆ พวกเขาต้องรู้สึกแน่ๆว่าชื่อของพวกเขามันผิดปกติหรือผิดกฎหมายที่เกี่ยวกับตัวตนของพวกเขาหรือไม่ นี่คือคำสัมภาษณ์ของมูฮัมหมัดซากีคานนะครับที่กล่าวกับนักข่าว เอ็น บี ซี ทางทิมสวีนีผู้บริหาร Epic Games นะฮะพอเห็นข่าวใหญ่โตเนี่ยก็ได้ออกมาแจ้งนะครับว่ามันเป็นปัญหาทางเทคนิคนะฮะที่ถูกปล่อยทิ้งไว้โดยไม่ได้ตั้งใจ เนื่องจากเกม Paragon ของเรานั้นมันใช้ Unreal Engine โฟร์ เป็นเหตุให้ชื่อของเขาถูกแบนครับ เกี่ยวเหี้ยอะไรวะเนี่ยคนต่อไปครับเรียกว่าซวยแบบโคตรซวยเลยฮะ เมื่อชายที่ชื่อจอร์จฮิงเกอร์ถูกแฮกเกอร์แฮก ไอ ดี Xbox Live ครับ พอจอสเนี่ยติดต่อ Microsoft จนได้ ไอ ดี คืนมาสำเร็จแล้ว ไม่นานเขาก็ถูกแบนในเวลาต่อมาครับ เมื่อ Microsoft ค้นพบว่า ไอ ดี ของจอสมันถูกเอาไปทำเรื่องไม่ดีเยอะมากๆครับ เช่นตัว ไอ ดี ถูกเอาไปใช้แฮ็กเครื่อง Xbox ของคนอื่นต่อครับ แต่จอสเนี่ยเขาก็ไม่ได้ทำอะไรเลยครับ เป็นไอ้หนุ่มแฮกเกอร์คนนั้นต่างหากที่ทำกว่าพี่แกจะถูกปลดแบนนะครับ ต้องใช้เวลาหลายเดือนเลยฮะ รวมไปถึงเจ้าตัวยังต้องโทรหาสำนักงานคุ้มครองผู้บริโภคครับ ให้เข้ามาช่วยตามอีกด้วย เรื่องนี้ก็ถูกผู้คนบนโลกโซเชียลพูดถึงกันเยอะมากครับว่า Microsoft จัดการกับเหตุการณ์นี้ได้ไม่ดีนัก ทำไมต้องไปแบนจอสในสิ่งที่เขาไม่ได้ทำ ใครที่โดนแฮ็กจะเข้าใจพี่จอสนะ ผมก็เคยถูกแฮ็กไปเหมือนกันนะ ไอคนแฮ็กเนี่ยมันเอาเพจเก่าผมที่คนตามเยอะๆไปขายให้ CapCut แล้วเว้ย แล้วผมแม่งกู้คืนไม่ได้เลยสัตว์ ไหนจะไอดีเกม Fortnite กูอีกที่เติมไปโคตรเยอะ แต่ตามกู้กลับมาไม่ได้เลย ท้ายที่สุดผมเลิกเล่นมาเลยไอ้ Fortnite เนี่ย ผมไม่รู้จะด่ายังไงละ แต่คุณก็สามารถเป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับ ด้วยการไปกดติดตามเพจใหม่ JZB นะครับ เป็นเรื่องปกติของเกมเมอร์หลายคนครับ ที่มักจะเก็บไอเทมที่หาได้จากในเกมไว้กับตัวให้เยอะที่สุดครับ และหลายๆเกมก็ไม่ได้ห้าม หรือมีนโยบายลงโทษผู้เล่นที่พกไอเทมติดตัวไว้ในเกมจำนวนมาก แต่ไม่ใช่กับเกม Fallout เจ็ดสิบหก เมื่อมีผู้เล่นคนหนึ่งนามว่า Glob สิบสอง ชายผู้เพลิดเพลินกับการเล่นเกมนี้ไปถึง เก้าร้อย ชั่วโมง สิ่งที่ผู้เล่นคนนี้ชอบทำมากที่สุดในเกม คือการสะสมกระสุนปืนครับ นอกจากนี้เจ้าตัวยังสอน trick แนะนำการฟาร์มกระสุนในเกมนี้ให้ได้เยอะที่สุดอีกด้วย พี่เขายังสร้าง community กับผู้เล่นอื่นด้วยการแลกกระสุนส่วนเกินฮะ นั่นจึงเป็นเหตุให้ผู้เล่นบางคนเริ่มสงสัยในตัวไอ้กรอฟครับว่า เฮ้ย ไอ้เชี่ยนี่มันใช้บอทเปล่าวะ ส่งเรื่องไปหาผู้จัดจำหน่ายนะครับ ก่อนที่กรอฟทเวลจะถูกแบนแบบไม่มีกำหนดปลด จนกว่าตัวเกมจะปล่อย patch ใหม่ออกมา เพื่อแก้ทางที่ผู้เล่นบางคนมีกระสุนปืนเฟ้อฮะ ต้องบอกว่าสิ่งที่ผู้เล่นอย่างกรอฟทำมันไม่ผิดเลยนะครับ เจ้าตัวฟาร์มในรูปแบบของตัวเอง แต่พอเขาสอน trick แล้วคนเนี่ยเอาไปทำตามกันเยอะ เป็นเหตุให้ผู้เล่นบางคนที่ไม่รู้เรื่องนี้รู้สึกเหมือนโดนเอาเปรียบครับทำให้ทีมงานต้องรีบ patch แก้ปัญหา ถึงอย่างนั้นสิ่งที่ทีมงานทำกับกรอฟทเวลมันก็ออกจะดูใจร้ายไปหน่อย Swifty เป็นสตรีมเมอร์ที่มีชื่อเสียงจากการเล่นเกม World of Warcraft ย้อนไปตอนปี สองพันสิบเอ็ด มีวันหนึ่งในขณะที่เจ้าตัวกำลังเล่นเกมนี้อยู่ ทุกอย่างก็เหมือนจะปกติครับ จนกระทั่งมีผู้เล่นราว สี่ถึงห้าพัน คนที่ชมเขา stream อยู่ ตัดสินใจ login เกมเพื่อเข้าสู่เซิร์ฟเวอร์และร่วมเล่นกับเขา ที่นี่แหละฮะ พอมีคนเข้ามาเล่นเยอะแบบผิดปกติเกินไป ส่งผลให้เซิร์ฟเวอร์เริ่มเน่าครับ ยิ่งไปกว่านั้นดันมีผู้เล่นคนหนึ่งที่สแปมอีโมจิมากกว่า สามหมื่น ครั้ง ท้ายที่สุดเซิร์ฟล่มครับ เกมเมอร์หลายคนที่อยู่ในนั้นโดนแบนเป็นแถบ รวมไปถึงสตรีมเมอร์ชื่อดังอย่าง Swifty ก็ไม่รอดครับ สาเหตุของการแบนคือเขาได้ทำให้เซิร์ฟเวอร์ของเกมล่มระหว่างที่ stream ครับ Swifty แกถึงกับต้องออกมาพูดเลยนะครับว่าไอ้เชี่ยกูไม่ได้ตั้งใจ กูเล่นเกมนี้มาตั้ง หก ปีแล้วนะทำไมทำกับกูแบบนี้ แน่นอนครับว่าการลงโทษของ Blizzard ครั้งนี้มันโดนกระแสจากแฟนตีกลับพอสมควรครับท้ายที่สุดทางค่ายต้องปลดแบนให้เขาหลังจากที่โดนไปได้ไม่นานฮะจิมมี่เดโรเชอร์ครับเป็นสตรีมเมอร์ชาวอเมริกันที่ค้นพบเส้นทางในการเก็บเวลเกมโปเกมอนโกให้ได้ หนึ่ง ล้าน เอ็กซ์ พี ต่อวัน โดยเขาใช้เทคนิคด้วยการวิ่งบนถนนในเมืองออสตินรัฐเท็กซัสอย่างละเอียดครับพร้อมกับถ่ายทอดสดการวิ่งผ่านทวิตและในขณะที่เจ้าตัววิ่งนะครับเขายังได้เปิดแอปพลิเคชันที่ชื่อ Charity Mile เพื่อแลกไมล์การวิ่งเป็นเงินบริจาคไปพร้อมๆกันด้วยสำหรับเทคนิคของเขานะครับขั้นตอนที่หนึ่งนะฮะวิ่งให้ครบรอบในเวลาไม่เกิน ห้า นาทีเท่านั้น ขั้นตอนที่สองนะครับห้ามหยุดวิ่งเพื่อจับโปเกมอนยกเว้นมีโปเกมอนหลายตัวแถวป้ายที่เราอยู่ในขณะนั้น ขั้นตอนที่สามนั่งพักที่จุดหนึ่ง สอง สามตามภาพนะฮะแล้วพยายามวิ่งย้อนเส้นทางบ่อยๆขั้นตอนสุดท้ายครับพยายามลดระยะทางในการวิ่งและรอบให้น้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้เทคนิคนี้ของจิมมี่มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับที่ชัวร์ๆเนี่ยคนที่อยู่ไทยนะฮะไม่สามารถทำได้เลยแม่งแค่ค่าบินไปอเมริกาก็แพงแล้วไอ้เหี้ยนี่เป็นการแสดงให้เห็นถึงความทุ่มเทของเขาในการเก็บ เอ็กซ์ พี เกมนี้ครับที่สำคัญเขาเป็นผู้เล่นที่บริสุทธิ์ครับแต่ทางผู้พัฒนาเกมโปเกมอนโกไม่ได้คิดแบบนั้นครับพวกเขาคิดว่าเฮ้ยไอหมอนี่มันใช้บอทโกงแน่นอนส่งผลให้ตัวเขาถูกแบนด้วยการหมุนเสาในเกมไม่ได้ครับรวมไปถึงยังไม่สามารถจับโปเกมอนในเกมได้อีกด้วยจิมมี่เขาก็ส่งหลักฐานนะฮะไปให้ผู้พัฒนาดูพร้อมกับอธิบายเพิ่มเติมไปว่าบอทบ้าอะไรบอทมันไม่สามารถทำอะไรแบบที่ผมทำได้หรอกพวกคุณน่ะควรจะตรวจหาระบบแบนให้ดีกว่านี้ไม่ใช่แบนมั่วซั่วสำหรับโปเกมอนโกนะครับจะมีระบบ soft ban อัตโนมัติติดไปกับตัวเกมครับโดยมันจะจับหาผู้เล่นที่ได้ เอ็กซ์ พี มากกว่าปกติในระยะเวลาอันสั้นระบบจะทำการ soft ban ผู้เล่นนั้นไว้ก่อนเป็นเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับเรื่องนี้ก็เหมือนว่าผู้คนจะเทไปทางสตรีมเมอร์ส่วนใหญ่ครับเพราะที่ผ่านมาระบบนี้มันก็ถูกคนด่ากันเยอะมากผู้เล่นบางคนไม่ได้ใช้บอทเพื่อเก็บ เอ็กซ์ พี เพียงแต่พวกเขาได้ทำสิ่งที่เหนือความคาดหมายเกินกว่าที่ค่ายจะเดาได้ฮะเหตุใดผู้เล่นเหล่านั้นถึงต้องมาถูกแบนเพราะโดนมองว่าใช้บอทครับ Elden Ring เป็นวิดีโอเกมแนวแอคชั่นสวมบทบาทที่พัฒนาโดย From Software ตัวเกมยังได้รับความร่วมมือจากจอร์จ อาร์ อาร์ มาตินเจ้าของนิยายชื่อดังอย่าง Game of Thrones ฮะแม้ปู่แกจะไม่ได้เขียนบทให้เกมโดยตรงนะฮะแต่เขาก็เป็นผู้สร้างเนื้อเรื่องและโลกพื้นฐานของเกมนี้ครับสำหรับ Elden Ring นะฮะมันกลายเป็นเกมที่เป็นกระแสและได้รับความนิยมสูงสุดอย่างมากในปัจจุบันก็ยังมีฐานแฟนคลับมากมายที่เล่นเกมนี้อยู่คุณผู้ชมครับมันมีเรื่องหนึ่งครับเกี่ยวกับการแบนของเกมนี้ย้อนไปตอนที่เกมออกมาใหม่ๆนะครับในเดือนมีนาคมปี สองพั พันยี่สิบสอง มีผู้เล่นคนหนึ่งได้ค้นพบไอเทมที่ชื่อ Dead Base Small มันก็คือ G-String ของเฟรียฮะหนึ่งในตัวละครสำคัญของเกมที่ผู้เล่นจะได้พบเจอกับเธอ ไม่นาน From Software ก็ได้ออก patch เอาไอเทมนี้ออกไปจากเกม ถึงอย่างนั้นมันก็ยังมีผู้เล่นบางคนที่ใช้โปรแกรม Cheat Engine นะฮะนำกางเกงในนี้กลับมา หากใครนะฮะไปเผลอเก็บ G-String ของเฟียเข้า จะถูกแบนทันทีเป็นเวลา หก เดือน ตอนนั้นนะฮะกลายเป็นของต้องคำสาปที่ส่งต่อกันเลยครับ เป็น story การโดนแบนที่มีมากนะฮะ เฮ้ย มึงรู้เปล่า กูเคยโดนแบนในเกม หก เดือนนะเว้ย มึงใช้โปรไม่ก็เรื้อนในเกมไปหรือเปล่า เออ กูเก็บไอเทมกางเกงใน ยังอยู่กับค่าย From Software แต่รอบนี้เป็นเกมที่เก่ากว่าครับ อย่างเกม Dark Souls สอง ฮะ เป็นปกติครับที่เราจะเห็นผู้เล่นบางคนตัดสินใจ mod เกมขึ้นมา บางผู้เล่นก็ทำการ mod แก้ไขบั๊กของเกม และทำให้ภาพสวยขึ้น ก่อนที่ผู้พัฒนาจริงจะลงมือทำซะอีกฮะ บางผู้พัฒนาเกมเขาก็ไม่ได้อะไรกับนัก mod ทั้งหลายนะครับ ปล่อยให้ทำตามใจเลยก็มี ขอแค่ เอ้ย มึงอย่าทำการซื้อขาย mod กันก็พอแล้ว แต่ไม่ใช่สำหรับค่าย From Software ฮะ ในปี สองพันสิบสี่ ค่ายได้วางจำหน่ายเกม Dark Souls สอง แต่ทันทีที่เกมวางขายตัวเกมนะฮะ กลับเต็มไปด้วยบั๊กและปัญหาทางเทคนิคต่างๆ มากมาย มันก็เลยทำให้ผู้เล่นบางคนครับ เบื่อที่จะรอ From Software ออกมาแก้ไข เหล่าเกมเมอร์หลายคนก็เลยตัดสินใจโหลด mod ที่ชื่อ ดี เอส ทู Fix ครับ mod ที่ถูกสร้างขึ้นมาโดยแฟนเกมเพื่อแก้ไขปัญหาต่างๆของเกมฮะ เช่นทำให้ภาพสวยขึ้นเกมเสถียรบั๊กน้อยลง อย่างไรก็ตามครับ มีผู้เล่นจำนวนมากที่ถูกแบนจากการใช้ mod นี้ และทาง From Software ก็ไม่ปลื้มมากๆ ที่ผู้เล่นหลายคนเลือกที่จะใช้ mod โอ้มันต้องช้าขนาดไหนวะ ถึงต้องมีคน mod ออกมาก่อนที่ Official จะทำจริง ถ้าคุณใช้โปรแกรมโกงนะครับ ท้ายที่สุดมันก็ต้องมีสักวันที่คุณจะถูกค่ายลงดาบครับ แต่ถ้าคุณไม่ได้ใช้โปรแกรมอะไรทั้งสิ้น แล้วโดนแบนมั่วๆ อย่างที่หลายคนโดนในคลิปนี้นะ ผมก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับ ขอให้สามารถปลดแบนได้โดยไว ก่อนจากกันครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ช่อง JZB กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของ JZB